สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องพูดถึงเห็ดหมวกจีนนะคะ เห็ดหมวกจีนมีลักษณะสีเหลืองอมน้ำตาล กลางหมวกเป็นปุ่มนูน ผิวหมวกหยาบ ขอบหมวกฉีก เมื่อบาน ก้านสีขาวนวล หรือเหลือง มีขนละเอียด สารพิษมีฤทธิ์ส่งผลต่อระบบประสาท เป็นเห็ดอีกกลุ่มที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองทางเดินอาหาร ทำให้เกิดอาการท้องเสีย เป็นเห็ดที่รับประทานแล้ว พิษจะร้ายแรงถึงเสียชีวิตได้ แต่หากมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่วมด้วย จะทำให้เกิดอาการรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงหน้าฝนนี้ควรระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนเห็ดปวกมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ ก็เอามาแชร์ให้ทุกท่านทุกคนได้เห็นนะคะว่าคล้ายเห็ดปวกมากเลยค่ะ เพราะว่าเห็ดชนิดนี้อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะพี่น้องค่ะ เห็ดหมวกจีนพิษคล้ายกับเห็ดโคนนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าเป็นเห็ดที่ร้ายแรงมากเลยนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าฝนจะมีคนเข้าไปหาเห็ดโคนประทังชีวิต แต่ก็ไม่มั่นใจว่าเห็ดลักษณะเหมือนเห็ดโคนที่เราคุ้นเคยเป็นเห็ดโคนจริงหรือเปล่า ก็ควรจะเก็บมา ถ้าเกิดว่าไม่ไม่แน่ใจก็ไม่ต้องเก็บนะคะ แต่ว่าถ้าเก็บเก็บมาแล้วก็ควรไปถามบ้านข้างๆดูว่าเห็ดชนิดนี้ใช่เห็ดโคนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคุณนายเคยไปเก็บนะคะ เก็บเห็ดโคนนะคะ ถ้าถ้าเป็นเห็ดโคนนะคะ จะมีเขาจะมีราก มีรากยาวนะคะ พี่น้องขา เห็นมีรากยาวอยู่ใต้ดินนะคะ ไม่เห็ดชนิดนี้จะ เห็ดชนิดนี้ไม่ต้องขุดเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะมีเป็นขานี้ขานี้คล้ายๆ คล้ายๆกับขาเห็ดทั่วไปนะคะ ถ้าเห็ดโคนนี้เขาจะอยู่ใต้ดินนะคะ พี่น้องค่ะ ก็จะมีเป็นรากนะคะ นี่นะคะ แต่ลักษณะนี้คล้ายมากเลยค่ะ คล้ายเห็ดโคนมากเลยนะคะ เห็ดปวกนะคะ ก็ให้ทุกท่านทุกคนระวังให้ดีนะคะ เห็ดชนิดนี้ค่ะพี่น้องขา แต่ว่าตรงหัวเขาก็คล้ายๆกันนะคะ คล้ายเห็ดโคนนะคะ ถ้าไม่แน่ใจก็อย่าเก็บเอามาทานนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนนี้ระบาดหนักมากเลยค่ะ ก็มีคนที่ว่าเสียชีวิตกับเห็ดนี้มา ก็มีพอสมควรค่ะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ เห็ดหมวกจีนนี้เป็นเห็ดที่ร้ายแรงค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเห็ดที่ร้ายแรงมาก ถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะพี่น้องค่ะ ก็ควรระมัดระวังนะคะ เวลาไปเก็บเห็ดนะคะพี่น้องค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลืมบอกท่านผู้ชมค่ะ อย่าใช้มือจับนะคะ นี่คุณนายไม่รู้ค่ะ ก็เลยจับ อย่าจับเด็ดขาดเลยนะคะ พี่น้องค่ะ